ประเทศพม่าเหนือเชียงรายไปนิดเดียวเองฮะ หายไปแล้ว1จุดนะฮะตะกี้มี2จุด เหนือขึ้นไปอีกหน่อยฮะคนละเขตกัน หายไปแล้วครับจุดหนึ่ง หายไปแล้ว1จุดฮะแต่อีกจุดยังมีการสั่นอยู่ฮะ Google Earth บอกว่าประมาณ7นะฮะห่างจากเชียงรายแม่สายเราไม่ไกล
แต่ after shock ยังไงก็คงจะใหญ่
ตะกี้ระหว่างดูข่าวนี่
ยกเว้นแต่ว่า
แผ่นดินไหวนะฮะแต่เปิดกล้องไม่ทัน
ตัวนำ
เดี๋ยวคงมาอีก
เรียกว่า foreshock คือ
เห็นไหมฮะสั่นเลยฮะ
ใหญ่
สั่นดิสั่น
นะฮะ
ดูตรงโคมฮะ
ได้ใช่ไหมครับ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเฝ้าดูอีกสักพักหนึ่งว่าตัวนี้เป็นตัวนำหรือเปล่า แต่เข้าใจว่าตัวนี้เป็นตัวหลัก
ไอ้นี่ไม่ใช่ลมนะฮะเป็นโคมสั่นนะตะกี้จอเกือบล้มนะฮะ แรงมากดู แตกหมดตัวอย่างงาน ตะกี้สั่นแรงนะ ครั้งที่3นะ
โอ้ยไม่เคยเจอ
คืนนี้รถหวอวิ่งให้ควักเลยฮะ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาดิ
ครั้งที่2แล้วผมบอกแล้วว่ามันไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ
ดินไหวเกิดลึกลงไปใต้ดินราว 10 กิโลเมตร
อันนี้ก็รายงานอยู่
ทำให้เชื่อว่าจะเกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรงในพื้นที่โดยรอบแม้ว่า
แต่ระหว่างดูข่าวไปก็มาอีกแล้วนะ
ไม่ใช่เขต แต่ว่าทางตะวันออกก็มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ซึ่งต้องรอดูความคืบหน้าว่าจะมีความหรือไม่
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะฮะ รอบที่3แล้ว
ที่น่าวิตกก็คืออาจ
นี่ในสภาพในเมืองตั้งแต่ออกมาเนี่ยมีคนออกมานั่งข้างนอกเยอะนะเพราะว่ากลัวพื้นที่จะถล่มแล้วนู่นฮะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ตรงโน้นฮะหน้าอำเภอ อยู่ตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นอีกฮะอยู่หน้าอำเภอเลยตรงโน้นนะ จริงๆก่อนหน้ามานี่ตรงแถวแถวสถานเริงรมย์หรือว่าแถวแถวร้านอาหารก็ มีคนออกมาอยู่กลางเกาะกลางเยอะนะเพราะว่าเนี่ยมันไหวรอบที่3แล้ว เดี๋ยวรายงานต่อครับ ก็ ออกมาตามถนนเยอะนะฮะเพราะว่าไม่กล้าอยู่ในตัวอาคารครับ เพราะล่าสุดมีคนตายไปแล้วนะฮะโดนถล่ม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ ออกมานอกตัวอาคารหมดเลยนะ ปกติเวลาเนี้ยถ้าเป็นแม่สายเนี่ยจะเงียบนะแต่ว่าวันนี้นี่คนจะออกมาข้างนอกเยอะ ออกมาเยอะมากเลยฮะ ออกมานอกบ้านเยอะมากเลย ก็มีข่าวว่าแม่สายตายไปหนึ่งคนนะครับโดนบล็อกที่บ้านกำแพงบ้านถล่มใส่ตายไปหนึ่งคนนะ ตอนนี้รถจอดใกล้อาคารไม่ได้นะเพราะว่ากลัวกำแพงถล่ม คืนนี้คงหลับยากฮะ ป้าหมวยที่นี่แรงไหมครับ
ได้ไงลูก
เป็นยังไงบ้างครับร้านวันนี้
ดีอยู่
<laughs> ตะกงตะแก๊สไม่เป็นไรนะ ตะกี้อยู่โรงงานแรงมากเลย อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีกินมาแล้ว มาถ่ายบรรยากาศนะเห็นคนออกมานอกบ้านเพียบเพราะว่าไม่กล้าอยู่
น่ากลัวมากเลยครับ
ตะกี้เป็นไงบ้างครับ
ตะกี้โอ้โห ที่บ้านนี่ของหล่นหมดเลย
ของหล่นหมดเลยนะ
ครับผมตะกี้นะรอบ after shock ข้างหลังนี่ครับผม
ครับมัน
รอบหลัง
ที่จริงมันมี3จุดนะตอนแรกจุดแรกเนี่ยห่างจากเราแล้วก็จุดที่2ไปอีกนิดแต่หายไปละแล้วก็จุดที่3มันใกล้กว่าเราเข้ามาแต่ว่ามัน
ครับ
4.8 ไอตัวที่
อ๋อ
7.0 ริกเตอร์เนี่ยมันห่างเราออกไปครั้งแรกอะฮะแต่ตัวนั้นมันไกลกว่า
ครับ ฮะ
คราวนี้มันขยับมาครึ่งทาง มันแรงมันแรงน้อยกว่าเดิมแต่มันใกล้มันเลยรู้สึกว่าเหมือนจะแรงพอๆกันแต่มันแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แป๊บเดียว เวลา
คืนนี้คงหลับยาก
ไม่ได้หลับแน่นอนครับเห็นแต่ละบ้านนี่จอดรถมานั่งอยู่นอกบ้านเอาเสื่อเลย
<laughs> ผมเห็นทางนู้น ผมเห็นทางนู้นนะผมเห็นทางนู้นไอ้รถออกมาไม่กล้าอยู่ตรงใกล้ตัวอาคารเลย
ที่โรงแรม น่ากลัว กลัวมัน aftershock ขึ้นมารุนแรงอีกครั้งนี้ตายแน่เลย
โอ้โห
สั่งเอารีโมทใส่กระเป๋าเที่ยวมาโทรศัพท์
เป็นไงฮะ รีบมาเป็นไงบ้างฮะเป็นจะได้พ่องครับ
ตกใจนะกะ
กะ กั้งนะ
กัง
โอ
เอารีโมทมาเอาโทรศัพท์เดินมา
้ โอ้
รีโมทใส่หัวเซี่ยวอีก
เอาอย่างมาพ่องนี่
ฮะตอนได้อย่างอ่ะ
โอ้มันได้อย่างสักอย่างตายละ
เจ้าแขนยาวยังได้เลยนี่
คือก็แจ้งว่าอาจจะมีความรุนแรงอีกนะครับก็ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องใครที่บ้านใครที่ ขอให้คือต่อผู้ที่ความ
รถวิ่งทั้งวันนะ รถวิ่งทั้งคืนเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับที่ชาวบ้านออกมาอยู่ข้างนอกครับ
ก็ เกือบหมดนะครับหมดแล้วเดี๋ยวมีเฝ้าบ้านอยู่คนสองคนแล้ว
อ๋อมีเฝ้าบ้านอยู่นะฮะ อ๋อคิดจะอยู่ที่นี่ทั้งคืนไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
เออ ยังไม่แน่อาจจะทั้งคืนเนี่ยดู
ดูเหตุการณ์นะ
แล้วนะ ทั้งคืนนะ
ครับผม
เมื่อกี้เขาประกาศ12 ชั่วโมงให้อยู่ในที่ร่มใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ฮะใช่ฮะ
ประมาณนั้น
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับ
รถทำวีทหารออกมาแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้แค่ลำพังเจ้าหน้าที่ตำรวจผมว่าวุ่นทั้งคืนนะฮะ ขอโทษนะพี่มาจากหน่วยไหนฮะ
หน่วยนี่ร้อยม.3นี่ครับ
ครับมาสนับสนุนคืนนี้เรื่องอะไรฮะ
เรื่องไอ้ แผ่นดินไหวเนี่ยครับ
แผ่นดินไหวนะฮะ
ครับช่วยเหลือประชาชน
คืนนี้จะอยู่ทั้งคืนเลยหรือเปล่าครับ
อยู่ทั้งคืนครับ
ฮะออกมาเพื่อรักษาความสงบอะไรบ้างฮะเพื่อทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็ ดูแล ช่วยเหลือราษฎรครับแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรจะได้แจ้งเตือนทางหน่วยเหนือต่อไปครับ
ครับ อ๋อหน่วยเหนือนะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ เซเว่นที่อยู่เหนือสุดตอนนี้ปิดไปแล้วนะฮะ ซึ่ง ปิดไปแล้วฮะเซเว่น คือเซเว่นแม่สายเนี่ยมันปิดอยู่2เหตุการณ์ฮะคือเหตุการณ์แรกคือ ตอนพม่ากับชนกลุ่มน้อยยิงกันนะปิดฮะเซเว่นไม่มีเปิด24ชั่วโมง <laughs> แล้วก็มีปิดอีกครั้งในประวัติศาสตร์นะเซเว่นที่อยู่เหนือสุด ในประเทศไทย ก็ปิดในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะนอกจากเหตุการณ์รบกันแล้วก็มีอีกครั้งเนี่ยฮะที่เซเว่นปิด ตอนนี้เซเว่นที่นี่ไม่รู้ว่าแม่สายปิดกันเหมือนกันหมดทุกร้านหรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่ดูเหมือนกับว่า network ด้วยรู้ว่ายังไง ปิดนะ ร้านขายของก็ไม่มีร้านไหนที่เปิดเลยนะฮะตอนนี้ ถ้าถามว่าจะซื้อเสบียงที่ไหนมันไม่มีแล้วนะฮะ ตะกี้ผมก็ลืมซื้อขนมปังไว้ ตอนนี้เที่ยงคืน10 นาทีนะประมาณ10 นาที อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆจะมาระลอกที่4แล้ว เดี๋ยวรอดูเหตุการณ์นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่กล้าอยู่ในโรงงานเหมือนกัน ตะกี้เริ่มสั่นแล้วนะ ตะกี้สั่นแล้วเริ่มรู้สึกแล้ว รอบ4จะมาแล้วฮะ รอบ4จะมาแล้ว สั่นละ อีกนิดนึงคงมาแรงอ่ะ เดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อนนะแบตจะหมดฮะ อันนี้นะฮะ
ตั้งห่างเสาไฟ
พี่ปา ไปกินข้าวร้านแกบ่อยๆ แกก็มาหลบภัยที่นี่ด้วย ลุงก็มานะลุงเราก็มากันทั้งครอบครัวทีเดียวเชียว เป็นไงพี่ <laughs> อยู่ไม่ได้ใช่ไหม โรงงานผมก็แย่เหมือนกัน โอ้นี่คนเยอะขึ้นนะ เพราะมากันที่นี่หมดเลยเพราะตรงนี้มันโล่งอะเนาะตะกี้ผมก็มาถ่ายคลิปแล้วรอบนึง เดี๋ยวมันจะมาอีกรอบอะแล้วไม่รู้คืนนี้จะมาอีกกี่ครั้ง ถึง
ถ้าให้ปลอดภัยที่สุดนะ ห่างจากเสาไฟแรงสูงเนี่ย
ครับ
ถ้ามันล้มมันจะฟาดมาทางเรา
ครับ นี่จริงๆมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกของคนแม่สายด้วยที่เจออย่างนี้นะ ผมว่าถือว่ารับมือได้เร็วพอสมควรสำหรับแม่สายเนาะ
ไปที่โรงพยาบาลตอนนี้เขาย้ายคนป่วยมาแล้วมากางเต็นท์อยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ครับ นี่ผมยังไม่ได้ไปดูที่โรงพยาบาลนะผมไม่อยากขึ้นไปด้วย <laughs> เพราะว่า
เขาย้ายคนป่วยไปนอนสนามบาสหมดเลย
อะไรข้างอาคาร อะไรมันเยอะ ไปเสี่ยงฮะ ตอนนี้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบห้านะฮะ ยังไม่มีระลอกที่4มา แต่คิดว่าประมาณเที่ยงคืนถึง ตีสามมันจะมีตอนนี้ตีสาม เที่ยงคืนถึงตีสี่นะแต่เป็นช่วงที่ระวัง เพราะว่าอาจจะมี after shock ฮะตอนนี้ทหารก็มาช่วย ดูแลประชาชนนะ ก็มากันเยอะแล้วทหารมาช่วย ดูแลความสงบเรียบร้อยก็ดูแลประชาชน ก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งฮะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมเดินตรงถนนได้สบายเลยนะเพราะว่า รถที่จะเคลื่อนที่นี้มีน้อยมากเพราะว่า ตอนนี้ ตีสองยี่สิบ รอดูตอนตีสามกับตีสี่ฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ปลอดภัยก็เข้าบ้านได้แต่ ตีสามตีสี่ถ้ามันมาก็ลอกก็มาหนักฮะ คนเยอะมากเลย อำเภอรถเยอะเลยนะ ตอนนี้ตีสามนะฮะ ก็เป็นเวลาที่ใกล้นัดหมายแต่ว่า คนเริ่มกลับแล้วเพราะว่าคิดว่าคงจะไม่มีอะไร ตีสามนะฮะตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวสักตีสามกว่าๆผมก็จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าเขาเตือนว่าตีสามถึงตีสี่ แต่ณตอนนี้คือที่อำเภอหลายๆหลายๆครอบครัวเริ่มทยอยกลับกันแล้วฮะ โอเค